ผลการตัดสินก็อยู่ในมือกับเราทั้งสองคนแล้ว และเมื่อเราประกาศนะคะสาวงามหมายเลขไหน ขอเชิญสาวงามหมายเลขนั้น เดินออกไปด้านหน้า เพื่อไปรับรางวัลค่ะ ขออนุญาตไปตรงกลางเวทีเลยนะคะ และสาวงามผู้ที่ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ สี่ สาวสวยเรณูนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่หมายเลข หมายเลข ทำไมเสียงเชียร์น้อยจัง ไม่มีใครอยากได้รองชนะเลิศอันดับสี่ใช่ไหมคะ สาวงามผู้ที่ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสี่ ได้แก่หมายเลขสองค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกหินแห่ นางสาวนันทิชา ปุณกรนะคะ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านนายกพานุพงศ์นะคะวงจำปา นายกอบตนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาด แล้วก็คุณครูมาลกุลธงยศนะคะ ขึ้นบนเวทีมอบรางวัลให้กับสาวงามของเราด้วยนะคะ สาวสวยเรณูนครนะคะค่ะเชิญค่ะ ท่านนายกพานุพงศ์วงจำปานะคะ จะเป็นผู้มอบป้ายรางวัลนะคะสำหรับคุณครูมาลกุลธงยศ ก็จะมอบสายสะพายนะคะ ให้กับสาวสวยในครั้งนี้อ่าเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูมาลกุลจะมอบสายสะพายค่ะ ท่านนายกมอบมอบมอบป้ายนะคะป้ายรางวัลค่ะก็สวยงามทุกหมายเลขนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เฉือนกันไม่กี่คะแนนค่ะ
ท่านนายกนะคะมอบรางวัลนะคะ
และเราจะขออนุญาตนะคะได้อ่านผลลำดับต่อไป นั่นก็คือนางงามนะคะผู้ที่จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะคะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตนะคะเป็นการถ่ายภาพรวมนะคะสำหรับนางงามรองชนะเลิศอันดับสี่อีกสักหนึ่งเซตค่ะ
รองชนะเลิศอันดับที่สี่นะคะ จะได้รับเงินสดจำนวน สามพัน บาท พร้อมสายสะพายแล้วก็ช่อดอกไม้นะคะ
ขอบพระคุณสาวงามของเราและผู้มอบรางวัลทั้งสองท่านมากๆค่ะ
ขอบพระคุณนะคะท่านนายกพานุพงษ์วงจำปานะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาดและก็คุณครูมรกุลธงยศนะคะ
สาวสวยขยับไปด้านข้างนิดนึงลูกหมายหมายเลขสองขยับไปด้านข้างนิดนึง โอเค อ่ะและตอนนี้เราจะเหลือสาวงามด้านบนเวทีอีกสี่ท่านสุดท้ายเท่านั้นขออนุญาตนะคะประกาศผลการตัดสินรองชนะเลิศอันดับที่สามนะคะ ได้แก่หมายเลข สาวงามผู้ที่ได้รับรางวัลการประกวดสาวสวยเรณูนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองชนะเลิศอันดับสามได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลขสามค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลเรนูนะคะนางสาวทัชพรบัวสายค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเชี่ยวชาญบุญละนะคะประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเรนูนะคะแล้วก็เรียนเชิญคุณโสพิชยาโทภานะคะผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขาเรณูนครนะคะได้มามอบรางวัลให้กับสาวงามบนเวทีด้วยค่ะเชิญค่ะ ตื่นเต้นแทนสาวงามที่เหลือนะคะ
ใช่ค่ะ
เชิญรางวัลไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะรางวัลเชิญไปเลยนะคะเรียนเชิญท่านยืนเข้ายืนด้านหน้าเลยนะคะเดี๋ยวรางวัลจะตามท่านไปเลยค่ะ ท่าน สุพิชยานะคะจะมอบสายสะพายก่อนนะคะแล้วก็ท่านเชี่ยวชาญบุญละก็จะมอบรางวัลนะคะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามนะคะก็จะได้รับเงินสดจำนวน สามพัน บาทพร้อมสายสะพายแล้วก็ช่อดอกไม้นะคะ แล้วก็ผู้มอบรางวัล ท่านต่อไปนะคะ รองชนะเลิศอันดับที่ สองนะคะ ผู้มอบรางวัลก็คือท่านนายกภักดีสุขรีนะคะเรียนเชิญท่านมารอบริเวณด้านข้างเลยนะคะนายกอบตนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกหินแห่และก็ผู้จะมอบสายสะพายนะคะท่านผู้อำนวยการอักษรคำถานะคะผู้อำนวยการจากสกรอำเภอเรณูนครนะคะเรียนเชิญทั้งสองท่าน บนเวทีเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะณตอนนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะผู้ขึ้นมามอบรางวัลทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณสาวงามของเราด้วยผู้ที่คว้ารองชนะเลิศอันดับสามในค่ำคืนนี้ไปค่ะ
ค่ะขอบคุณไปยังท่านเชี่ยวชาญบุญละนะคะ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเรนูแล้วก็ท่านผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขาเรณูนครนะคะคุณโสพิชยานะคะโทภานะคะที่ได้ให้เกียรติมามอบรางวัลนะคะ
ขยับไปข้างๆกันเลยลูก หมายเลขสามขยับไปข้างเพื่อนเลยที่ได้รางวัลแล้วและตอนนี้นะคะเหลือสาวงามอีกสามท่านสุดท้าย และเราจะขออนุญาตประกาศ ผลการตัดสินนะคะประกวดสาวสวยเรณูนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรดีคะ รอบนี้เชียร์ได้แล้วนะคะสามคนสุดท้ายแล้วและนางงามผู้ที่ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่หมายเลข หมายเลข ได้แก่หมายเลขเจ็ดค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้นนะคะนางสาวปางทิพย์พลโลกค่ะ
ผู้มอบรางวัลนะคะ ท่านนายกภักดีสุขรีนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกหินแห่นะคะ และก็ท่านผู้อำนวยการอักษรคำถานะคะจะมอบสายสะพายให้กับนางงามสำหรับรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะก็จะได้รับรางวัลเงินสดจำนวน ห้าพัน บาทพร้อมสายสะพายและก็ช่อดอกไม้นะคะ
เมื่อกี้เห็นแขกผู้มีเกียรติท่านผู้ชมเชียร์หมายเลขเจ็ดนี่คือตำบลตัวเองหรือตำบลอื่น <laughs> เราเชียร์ให้กับคู่แข่งอื่นได้เพื่อให้ตำบลเราอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> เสียหมายเลขเจ็ดเพื่อนดังอะนะ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลนะคะ ให้กับ
ชนะเลิศค่ะเอาขออนุญาตมอบเป็นรองชนะเลิศก่อนนะคะ
รองชนะเลิศก่อนเนาะรองชนะเลิศนะคะก็คือท่านนายกเสถียรฝารมีนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาขามและก็คุณครูสุยานีวงชาชมนะคะก็จะมามอบสายสะพายนะคะ
ใช่ค่ะ และก็ขออนุญาตเชิญชนะเลิศเลยค่ะอาจารย์หาสแตนบายเช่นเดียวกันค่ะ
และก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านที่จะมามอบรางวัลชนะเลิศนะคะ สาวสวยเรณูนครหรือว่าเทพีสงกรานต์เรณูนครของเรานะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณนายรัชยาภูมิสวัสดิ์นะคะได้มอบสายสะพายมงกุฎดอกไม้และก็เงินรางวัลด้วยนะคะเรียนเชิญ ที่บริเวณด้านบนเวทีนะคะ
และตอนนี้ค่ะสาวงามของเราสองคนสุดท้ายด้านบนเวทีจับมือค่ะ พิธีกรจะขออนุญาตประกาศรายชื่อสาวงาม และท่านนั้นจะได้รับรางวัลชนะเลิศทันที และอีกหนึ่งสาวงามที่เราไม่ได้ประกาศชื่อ จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งทันที แต่เราจะขออนุญาตมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนและ